แต่งเพลงครับแล้วก็โปรดิวเซอร์อยู่อาร์สยาม อยู่ RS นะครับ จริงๆแล้วตั้งใจจะมาเรียนนานแล้วรู้จักพระอาจารย์มาก็ หลายปีแล้วนะครับแต่ว่า จะพาลูกศิษย์ ไปร้องเพลงตามมูลนิธิที่พระอาจารย์ไปช่วยเหลือ เช่นเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยครับ พุทธเกษตรแล้วก็โคน้ำนะครับ ก็ วาสนายังไม่ถึงแต่วันนี้ถึงแล้วจึงได้มาเรียนครับถ้างั้นร้องเพลงอย่ารักแม่แค่วันเดียวดีกว่านะครับ
ตบมือให้หน่อย
คนสำคัญ ที่หลายคนมองข้ามไป ไม่ห่วงใย ไม่ใส่ใจไม่ดูแล คนคนนั้นที่ถูกลืมก็คือแม่ ที่รักเรา แน่นอนไม่แปรผัน คนร้อยพัน ที่บอกเราว่ารักจริง เก็บเอารักทั้งชายหญิง มารวมกัน เทียบกับรักของแม่เราที่คงมั่น รักร้อยพัน ก็ไม่ถึงครึ่งรักของแม่ อย่ารักแม่แค่เพียงวันแม่เท่านั้น อีกตั้ง300กว่าวัน ไม่หันกลับไปเลี้ยวแล อยากให้ทุกวัน เป็นวันที่ลูกรักแม่ อยากให้ลูกมาดูแล ฟังคำของแม่พูดมา แม่คงคอยคงเฝ้ารอพบหน้าเรา แม่บนเหงาเมื่อตัวเราไปไกล ตา ลูกไม่มีเวลาไปให้แม่เห็นหน้า จะมันโทรหาบอกรักแม่ให้ชื่นใจ หากไม่มีเวลาไปให้แม่เห็นหน้า ให้มันโทรหา บอกรักแม่ ให้ชื่นใจ ร้องทีไรน้ำตาจะไหลครับ แต่งเพลงเพื่อแม่ก็ กว่าจะได้ตอบแทนแม่แม่ก็ ไปซะแล้วนะครับใครยังมีแม่ก็ ดูแลแม่นะครับโทรหาก็ยังดีนะครับ อย่าลืมครับรักแม่ให้มากๆครับ
มาเรียนนวดเสร็จแล้วก็ต้องไปจัดกระดูกให้แม่ด้วยนะโอเคขอบคุณครูปานนะครับ
ครับ
โอเคหายใจลึกๆ3 ครั้งเดี๋ยวเราจะแผ่เมตตาแล้วก็เราจะกราบพระละ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ เบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ โอเคตบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง หกครั้ง โอเคไฮไฟคนข้างๆเลยโอ้ยทำไมคุณเก่งจริงๆเลย คุณทำได้คุณทำได้โอเค รายชื่อนะเดี๋ยวไปหาคุณอาร์มนะใครที่ยังไม่ได้กรอกนะถ้าไม่ได้กรอกวันนี้พรุ่งนี้ไม่ปริ้นให้แล้วนะ รายชื่อที่ตกหล่น โอเคสำหรับ